สลับลายใหม่ อันนี้เป็น เล่นสองทางนะครับ ก็คือ สองทางเนี่ยจะเสียบ ก็คือตรงนี้มันเป็นสี่ทางนะครับ แต่ลูกค้าขอมาว่า เอ่อปกติฝั่งนี้มันจะเป็นแหลม แล้วตรงนี้จะเป็น horn ลูกค้าขอสลับเอา horn ไปอยู่แหลม แล้วก็เอาแหลมมาอยู่ horn นะครับ แล้วก็ปรับเล่น สองทางก็คือกลางแหลมนะฮะออกพร้อมกันนะครับ แล้วก็ปรับเล่นง่าย ๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นช่อง horn นะครับ เดี๋ยวจะลองฟังเสียง horn ดู อันนี้จะเป็น boost horn ถ้าเล่นสี่ทางปกตินะครับ ก็คือ เอ่อเสียบสามช่อง เสียบสี่ช่องอันนี้ปกติเลย แต่ถ้าเกิดว่าเอ่อเราจะเล่น สามทางนะครับ ก็คือเบสกลางเบสกลางแหลมปกตินะครับ เราก็แค่เอากลางมาเสียบช่อง mid แล้วก็ นะครับ เอา high มาเสียบช่อง high ตามปกติเลยนะครับ มันก็จะเป็น อืม นะครับ มันก็จะเป็นปกติเลยนะฮะ โดย boost แหลมมันจะมาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมปกตินะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ทำงาน test ก่อนส่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ เอ่อลูกค้าสกลนครนะครับนะฮะพี่อะไรนะยุทธอะไรยุทธยายานี่แหละนะครับยุทธยาหรือว่ายุทธนาอะไรเนี่ยจำไม่ได้นะฮะเดี๋ยวต้องไปดู รายการอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ก็ทำการ test ส่งนะครับ เพื่อนะฮะ test ก่อนส่งนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับ นะฮะ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ผมช่างหัสรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ ใครที่สนใจตัวนี้จะเป็นรุ่น เอ่อ V สอง นะครับ เทอร์โบ Boot นะครับนะฮะตัวนี้จะเป็นรุ่น V สอง เทอร์โบ Boot จะเป็นวงจรคนละตัวกับตัวโมนะฮะก็ นะฮะอันนี้จะเป็นรุ่นเครื่องไฟ V สอง นั่นแหละนะครับ แต่มาทำเป็น Turbo Turbo Boost นะฮะแล้วก็ นะฮะ มีเทคนิคนะครับใส่ รายละเอียดเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับอ่ะโอเคนะครับ คลิปนี้ผมช่างหัสรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำ เครื่องต่อไปนะครับ เพราะเดี๋ยวเวลามันจะช้าเกินนะครับ โอเค แค่นี้ครับ สวัสดีครับ